วันนั้นที่เธอผ่านมาโชคชะตาให้เราพบกัน และเวลาก็พัดพาฉันไปไกลจากเธอ ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามาแทนที่คำว่าเราไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ แต่ใจฉันคงมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้น ในสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปเนิ่นนาน มันจะลบจะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน อยากให้รู้ว่าฉันเข้าใจ เวลาเราต้องไกลอยากจะรู้ว่าเธอยังจำฉันได้รู้ไหมหรือมีแต่เขา อยากให้รู้ว่าฉันเข้าใจ ไม่โกรธเธอและไม่โทษใคร อยากรู้ว่าเธอยังจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เพราะใจฉันมันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้น ในสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปเนิ่นนาน มันจะลบจะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอยังมีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
เพลงนี้มันถูกปล่อยไปประมาณ 10 เดือนกว่าๆแล้ว มา
จำยัง เหมือนเดิมทุกอย่าง ยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง
ภาพจำของเรามันคงต่างกั
เธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่าง ฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามัน ชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่าง ของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง จำของเรา คงต่างกัน